จากสิ่งที่อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยออกมาประกาศว่าทักษิณชินวัตรจะเดินทางกลับเมืองไทยในวันที่ 10 สิงหาคมนี้ โดยก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวว่าทักษิณและยิ่งลักษณ์ได้เดินทางมาถึงเกาะฮ่องกงเมื่อช่วงเย็นวันจันทร์ที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยอดีตนายกทั้งสองได้เข้าพักที่โรงแรมเพนินซูล่าฝั่งเกาลูนขณะเดียวกันมีกระแสว่าทักษิณมาตั้งฐานบัญชาการจัดตั้งรัฐบาลที่เกาะฮ่องกงซึ่งเป็นช่วงเดียวกับที่พรรคเพื่อไทยได้เลื่อนการประชุม 8 พรรคครั้งล่าสุด สอดคล้องกับสิ่งที่วันมุฮัมมัดนอมะทาประธานรัฐสภาสั่งเลื่อนการประชุมรัฐสภาในการโหวตนายกครั้งใหม่ในวันที่ 27 กรกฎาคมเพื่อรอศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งเกี่ยวกับกรณีผู้ตรวจการแผ่นดินส่งคำร้องให้วินิจฉัยกรณีที่รัฐสภามีมติว่าการเสนอชื่อบุคคลให้รัฐสภาเห็นชอบเพื่อแต่งตั้งเป็นนายกถือเป็นญัตติซึ่งต้องปฏิบัติตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อ 41 นั้นชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่แต่การเลื่อนโหวตนายกครั้งนี้กลับเป็นผลดีต่อพรรคเพื่อไทยได้มีเวลามากขึ้นในการหาทางออกต่อการจัดตั้งรัฐบาล นอกจากนี้ก็มีกระแสอีกว่าธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ได้เดินทางไปเจรจากับทักษิณที่ฮ่องกงโดยมีสัญญาณว่าจะร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยต่อไปพร้อมลดเพดานการแก้ไขมาตรา 112 ที่สำคัญมีกระแสอีกว่าทั้งเศรษฐาทวีสินและแพทองธารยังต้องการสูตรรัฐบาล8พรรคเช่นเดิมโดยมีส่วนผสมกับพรรคภูมิใจไทยและพรรคชาติไทยพัฒนาซึ่งขณะนี้มีการเปิดเจรจากับตัวแทนพรรครัฐบาลขั้วเดิมที่เกาะฮ่องกงเป็นที่เรียบร้อยแล้วขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าข้อเสนอที่พรรคการเมืองต่างๆยื่นให้กับทักษิณนั้นยังไม่ได้ข้อสรุป 100% เพราะการจัดตั้งรัฐบาลพลิกขั้วครั้งนี้มีเดิมพันต้นทุนความน่าเชื่อถือของพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้าและเกี่ยวข้องกับแผนการกลับบ้านในเดือนสิงหาคมด้วย เนื่องจากแผนการจัดตั้งรัฐบาลสูตรไฮบริดคือพรรคเพื่อไทยจับมือกับขั้วอำนาจเดิม 5 พรรคที่ได้เข้าไปพูดคุยที่พรรคเพื่อไทยนั้นถึงแม้ต้องการสลัดก้าวไกลออกไปเป็นฝ่ายค้านแต่ถึงขณะนี้ก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะได้ข้อสรุปหรือไม่ เพราะจากเดิมที่คนแดนไกลต้องการผลักดันชื่อเศรษฐาทวีสินในการประชุมรัฐสภาในวันที่ 27 กรกฎาคม 2556 แต่สถานการณ์มาสะดุดตรงที่มีกระแสว่ามีความพยายามผลักดันชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี หรือหากต้องถอยก็ต้องเปิดทางให้พรรคพลังประชารัฐได้เก้าอี้สำคัญตั้งแต่รองนายกรัฐมนตรีหรือกระทรวงมหาดไทย ดังนั้นกำหนดการบินกลับไทยของทักษิณในวันที่ 10 สิงหาคมนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายฝ่ายจับตาว่าจะเกี่ยวข้องกับเกมต่อรองจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยมากน้อยแค่ไหน เพราะทุกเดิมพันการจัดตั้งรัฐบาลก็มีผลต่อการได้กลับบ้านทั้งสิ้น